นี่ครับตัวนี้เสร็จแล้วครับของ Mitsubishi Triton ฮะ ตัวไม่มีแคปนะเดี๋ยววันนี้ลูกค้าเขาจะเอามาขึ้นรถแล้วถ่ายรูปครับ เพื่อที่จะ เอาไปจดทะเบียนครับเพราะเขาจะจดทะเบียน ก็เดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวยกให้ลูกค้าดูนะครับ ที่ตัวช่วยนิดนึงต้องใช้บันไดเพราะว่า รถมันสูง นี่ครับโอ้โหพี่เขาเป็น FC ช่องพี่หนวดนะก็ติดตามกันมาทุกวันพฤหัสเลยวันนี้ก็ได้โอกาสเจอกัน ก็ได้คุยกันดีใจครับที่ได้บริการลูกค้าครับ คือเราอ่ะ ทำให้ลูกค้ามีความสุขแล้วยิ้มออกไปได้เนี่ยเราดีใจมากเลย ตอนนี้เนี่ย ในเรื่องของวัสดุเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยขึ้นเยอะมากเลยฮะ ทั้งอลูมิเนียมทั้งเหล็กนะโอ้โหขึ้นราคาจนเราไม่กล้ารับงานกับลูกค้าต่อเลยอะ เพราะว่ามันขึ้นเยอะฮะไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน แล้ว คือผมอยากทำของถูกนะให้กับคนไทยได้ใช้อะครับเพราะเราเห็นเมืองนอกเขาใช้แล้วเราอิจฉาเราอยากได้แล้วเราก็เลยต้องทำ เดี๋ยวผมเสร็จจากการปรับปรุงโรงงานเนี่ยประมาณ2 เดือนเดี๋ยวผมจะขึ้นของตัวของผมเองแล้วนะเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นตัว Ford Ranger Wildtrak ตัว 3.2 4 Wheel นะ ก็เดี๋ยวจะไปลุยเหมือนกันนะ ก็เขาทำกันหมดแล้วอ่ะ ของพี่วีวิศวะนี่ก็เขาก็ทำ ของผมยังไม่ได้ขึ้น นะครับเดี๋ยวคงต้องขึ้นนะของพี่ยาเขาก็เสร็จแล้วนี่เหลือของผมอยู่ นี่ต้องขายให้ลูกค้าก่อนของลูกค้าสำคัญให้ลูกค้าไปแล้วก็เดี๋ยว <coughs> ถ้าจริงๆผมตั้งเป้าไว้ว่าถ้าเกิดว่าขายได้อยู่ประมาณสัก100 ตัวนะ ผมจะเชิญลูกค้าทุกคนเลย ที่เราขายของไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปปิดรีสอร์ทแล้วเราเดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะก็ตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้น่าจะครบนะครับ นี่ครับผมลูกค้าเดี๋ยวผมให้ดู ลูกค้าออกแบบเองหมดเลย สวยฮะสวยคันนี้สวย ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ มาแล้วลูกค้า นี่ครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าลูกค้าติดตั้งยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ลูกค้าออกแบบเองนะครับ สวยมากเลย เนี่ยฮะ ออกแบบได้ดีมากเลย ค่อนข้างลำบากนี่พอดีเราไม่ได้ใส่ขายลูกค้านะครับ เราแขวนเลย เพราะที่โรงงานจะต้องแขวนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้า ไปต่อ ที่บ้านเนี่ยเราจะมีขาให้นะครับ ก็คือถอดง่ายครับ มันจะมีขาอยู่ แต่ตัวนี้เนี่ยที่โรงงานคือเราต้องแขวนไปเลยฮะแล้วก็เดี๋ยววาง นะครับ โอเค ต้องถอยหลัง ไอตัวเนี้ยพี่ตอนที่เขาไปจดทะเบียนเนี่ย เราเป็นไอเนี่ยคือเราถือว่าเราบรรทุกนะ
บรรทุก
ใช่ไหม
บรรทุกมีหลังคา
เพราะนั้นเราก็ต้องไปจดเป็น กระบะบรรทุก ก็คือตู้ทึบนั่นแหละตู้ทึบมัน
ป้านึกว่าใส่ก็
นี่ครับ พอดีเราจะ ยกขึ้นติดตั้งให้ลูกค้า จะเอาไปจดทะเบียนขนส่งครับ ก็เลยต้องถ่ายรูปให้เจ้าหน้าที่ขนส่งเขาดูฮะ
เอาเชือกเขียวหลบหน่อย
อะไรนะเลโซอะไรที่ว่ามันฝุ่นเยอะๆอ่ะ เพราะวันก่อนลูกค้าที่เขามาติดอะที่เป็นฟอร์ดอะไรนะแรปเตอร์
ไม่ใช่ชัวร์ๆเพราะตอนนี้ชัวร์แล้ว
นี่ครับเรียบร้อย
กินดัง
สวยเลยสวยเลย ส่วนร่วมมากเลยคันนี้ คือออกแบบตามความต้องการของลูกค้าเลยครับ ลูกค้ามีพื้นที่จำกัดนะครับ